สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
สวัสดีค่ะ นี่คือ The Reporter ทุกเรื่องราวของข่าวกับนักข่าวตัวจริงกับดิฉันฐปณีย์ เอียดศรีชัยค่ะ The Reporter วันนี้จะปิดแฟ้มคดีเจ็ดคนไทยและอิสรภาพของนายวีระสมความคิดหลังได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คดีเจ็ดคนไทยถือเป็นคดีประวัติศาสตร์การเมืองไทยและกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในหลายมิติและกระทบกับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาร่วมย้อนรอยคดีเจ็ดคนไทยและอิสรภาพของนายวีระสมความคิดเริ่มต้นจากก้าวแรกของเจ็ดคนไทยที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ยึดหมดแล้ว
ตอนนี้คนกัมพูชาอยู่ในอยู่ในนั้นหมด
กัมพูชาทั้งหมดเลยครับนะไปเดี๋ยวเราเดินไปเราโดนจับแน่
นี่คือวินาทีที่นายพนิษฐ์วิกฤตเศรษฐ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ นายวีระสมความคิด แกนนำเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติและคนไทยทั้งเจ็ดคนถูกทหารและตำรวจกัมพูชาจับกุมขณะไปสำรวจพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตามการร้องเรียนของประชาชนว่ามีชาวกัมพูชาบุกรุกดินแดนไทย แต่เมื่อไปถึงบริเวณที่มีป้ายกัมพูชาก็ถูกจับกุมโดยทหารแจ้งว่าที่นี่คือบ้านโจ๊กเจยจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชา
អយខាងគេនិយាយគ្នាធំធំឥឡូវគាត់ក៏
คนไทยทั้งเจ็ดคนจึงถูกควบคุมตัวไปยังกองบัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา กลายเป็นจุดเริ่มต้นคดีเจ็ดคนไทย
Mister Veera, why did you cross into Cambodian territory? You think you should have been arrested?
ในเวลา แปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ศาลชั้นต้นประจำกรุงพนมเปญนัดไต่สวนกรณีที่เจ็ดคนไทยถูกจับกุมในคดีบุกรุกเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายที่ศาลประจำกรุงพนมเปญแห่งนี้ค่ะซึ่งด้วยหลักฐานคลิปวิดีโอ
ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังเจ็ดคนไทยถูกจับกุมและถูกนำไปฝากขังที่เรือนจำเปยซอแล้วเจ็ดวันทีมข่าวสามมิติได้เดินทางไปเกาะติดเรื่องนี้ที่กรุงพนมเปญ และได้พบกับเจ็ดคนไทยครั้งแรกในวันที่หกมกราคมขณะทั้งหมดถูกควบคุมตัวมาไต่สวนที่ศาลชั้นต้นกรุงพนมเปญ
การไต่สวนเจ็ดคนไทยเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะซึ่งศาลประจำกรุงพนมเปญนั้นใช้เวลาไต่สวนนานถึง สิบเอ็ดชั่วโมงสามสิบนาทีด้วยกันนะคะโดยที่ยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวเจ็ดคนไทยแต่ยัง
ภาพเจ็ดคนไทยในวิดีโอกลายเป็นพยานหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ทั้งเจ็ดคนไทยถูกตั้งข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายและเข้าเขตทหารโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่สำหรับนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ ถูกตั้งข้อหาจารกรรมข้อมูลทางการทหารอีกหนึ่งข้อหา เพราะพบกล้องขนาดเล็กติดตัวเหมือนสายลับ ทำให้คดีเจ็ดคนไทยจึงไม่ใช่แค่คดีหลบหนีเข้าเมืองธรรมดาแต่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและการเมืองระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลไทยในขณะนั้นที่มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในระดับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีทั้งปัญหาคดีปราสาทพระวิหารที่นายวีระสมความคิดเป็นแกนนำในการทวงคืนปราสาทพระวิหารและเคลื่อนไหวโจมตีรัฐบาลกัมพูชามาโดยตลอด ประกอบกับหนึ่งในเจ็ดคนไทยที่ถูกจับกุมคือนายพนิษฐ์วิกฤตเศรษฐ์เป็นทั้งคนใกล้ชิดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและขณะนั้นนายพนิษฐ์เป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายกสิทธิ์พิรม การที่นายพนิษฐ์ถูกจับกุมพร้อมกลุ่มต่อต้านของกัมพูชาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเริ่มสั่นคลอนและกลายเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือแม้ในที่สุดนายพนิษฐ์จะได้รับการประกันตัวออกมาเป็นสองคนแรกในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมกับนางนฤมลจิตวรัตนากลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติหลังถูกคุมขังในเรือนจำเปยซอ สิบหก วันก็ตาม ก่อนที่คนไทยอีกสามคนประกอบด้วยเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนายตายแน่มุ่งมาจนจากกลุ่มสันติอโศกนายกฎพลธรชุสนะเสวีคนขับรถของนายพนิษฐ์ได้รับการประกันตัวในวันที่ สิบแปด มกราคม จนกระทั่งศาลชั้นต้นกรุงพนมเปญอ่านคำพิพากษาตัดสินจำคุกห้าคนไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ให้แขวนโทษหรือรอลงอาญาและปล่อยตัวกลับประเทศไทย ส่วนนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ยังถูกคุมขังในเรือนจำเปลยซอเพราะไม่ได้ลงนามขอให้พิจารณาคดีโดยเร็ว และทั้งสองมีข้อหาจารกรรมข้อมูลทางการทหาร ทำให้ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ทั้งสองคนถูกตัดสินจำคุกแปดปี นับจากวันนั้นทั้งสองคนจึงถูกจำคุกในเรือนจำเปลยซอท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชาและนำมาซึ่งสงครามชายแดนไทยกัมพูชากรณีปราสาทพระวิหารครั้งรุนแรง มีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายในเดือนกุมภาพันธ์และเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายวีระและนางสาวราตรีจึงถูกขังลืมไปตามสถานการณ์ กระทั่งนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ได้รับพระราชทานอภัยโทษในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโอกาสพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนโรดมสีหนุทำให้นายวีระได้รับการลดโทษหกเดือน
ทั้งหมดคือไทม์ไลน์การต่อสู้คดี เจ็ด คนไทยในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลังจาก หก คนไทยได้รับการปล่อยตัว นายวีระสมความคิดถือเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำเปยซอยาวนานถึง สาม ปี หก เดือน สาม วัน The Reporter ช่วงหน้ามาติดตามประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำเปยซอของวีระสมความคิด
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
สัมผัสความหอมใหม่จาก Comfort Aroma Therapy เสน่ห์ความหอมดั่งดอกไม้นานาพันธุ์ ให้ผ้าคุณหอมยาวนานยิ่งขึ้น สองกลิ่นหอมใหม่ Charming และ Deluxe
พบกับไก่ภาสิทธิ์และดรหมวยอริสรา พร้อมทีมข่าวที่จะไปเป็นข่าวกับคุณอย่างใกล้ชิด อัปเดตข่าวสดสนุกสร้างสรรค์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงถึงแปดโมงเช้าในเป็นข่าวเช้านี้ ทางช่อง สาม เอส ดี
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
อิสรภาพของนายวีระสมความคิดหลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษและได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมทำให้คดีเจ็ดคนไทยปิดฉากลงนายวีระสมความคิดก้าวออกจากเรือนจำเปยซอหลังถูกคุมขังสามปีหกเดือนสามวันถือเป็นนักโทษทางการเมืองที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเปยซอยาวนานที่สุดดิฉันเป็นหนึ่งในนักข่าวไทยที่ติดตามคดีเจ็ดคนไทยรวมทั้งคดีวิศวกรชาวไทยนายศิวรักษ์ชุติพงศ์ที่ถูกจับกุมในข้อหาสายลับที่กัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทำให้รู้จักเรือนจำเปยซอเป็นอย่างดีเช่นเดียวกับนายวีระสมความคิดซึ่งได้เปิดใจถึงประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำเปยซอหลังจากได้รับอิสรภาพ
หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายวีระสมความคิดได้ก้าวออกจากเรือนจำเปยซอโดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศเดินทางมาเยือนกรุงพนมเปญ และนำกรณีของนายวีระสมความคิด ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มอบหมายให้หารือกับสมเด็จฮุนเซน แต่ก่อนที่การสนทนาจะจบลงสมเด็จฮุนเซนนำพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษให้กับนายวีระสมความคิดมอบให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ก่อนที่วันรุ่งขึ้นสองกรกฎาคมนายวีระสมความคิดได้รับอิสรภาพเดินทางออกจากกรุงพนมเปญ
เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดี
อันนี้ถึงสนามบินละ ค่ะ
แต่จะดีมากถ้าได้เหยียบแผ่นดินไทย
นี่ <laughs> นอนที่สถานทูตเมื่อคืนเป็นไงบรรยากาศ
มันก็เหมือนโรงแรมอะนะ
ค่ะ แต่นอนห้องแอร์คืนแรกมัน
แล้วก็ที่นอนนุ่มๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เรายังไง มันมันแปลกที่อะนะ
ค่ะ
แต่จะบอกตื่นเต้นมันก็ไม่ตื่นเต้นนะเฉย
อื มโหก็สามปีนานไหม
ๆไม่รู้นะก็ไม่รู้สึกว่านานนะ
อืม
ในตั๋วของเราเ
ค่ะคุณวีระก็ได้ขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะตอนนี้
นายวีระสมความคิดเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตในเรือนจำเปรยซอระหว่างเดินทางจากกรุงพนมเปญมาอย่างกรุงเทพเขายอมรับว่าไม่ตื่นเต้น แต่ประหลาดใจกับอิสรภาพที่ไม่ทันตั้งตัว แต่ขณะเครื่องบินแตะรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมิ The Reporter เห็นสีหน้าของนายวีระเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
นิดเดียวนิดเดียว ให้กลับบ้านบ้างนะ อยู่ในคุกหลายปีแล้ว
แม้ก้าวแรกเมื่อถึงประเทศไทยนายวีระจะถูกแจ้งข้อหาก่อการร้ายในคดีปิดสนามบินสุวรรณภูมิและถูกควบคุมตัวไปกองปราบปรามแต่มีมวลชนจำนวนมากมารอต้อนรับเต็มสนามบิน นายวีระได้รับการประกันตัวและที่แรกที่เขาเดินทางไปพร้อมกับมารดาและภรรยาคือสำนักสันติอโศก นายวีระมาพบสมณโพธิรักษ์ในฐานะลูกศิษย์และพบเพื่อนร่วมชะตากรรมทั้งห้าคนไทย
ต้องดีใจเนี่ยนะได้กลับมาหาแม่นะซึ่งความจริงเนี่ยพวกเรารอกันมานานแล้วสำหรับคุณวีระเนี่ยนะ
ค่ะ คิดว่าจะจัดรวมรุ่นเจ็ดคนไทยไหมคะพี่
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะเดี๋ยวต้องดู
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คิวรู้สึกจะยาวแล้ว
ค่ะ
<laughs> คิวจะยาวแล้ว
ค่ะ ค่ะ เปียกเป็นไงคะวันนี้ได้เจอพี่
ก็ดีใจแต่เมื่อวานแล้วครับ
ค่ะแต่ทราบข่าว
แต่เมื่อวานเย็นแล้วครับ
ค่ะ
big surprise มาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณนฤมลรวมถึงคุณราตรีซึ่งก็เป็นสองหญิงที่ได้ร่วมชะตากรรมไปกับคุณวีระก็มาให้กำลังใจ ได้เจอกันวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ดีใจแทนอาจารย์นะพี่ราตรีอะคะ
ดีใจอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ดีใจสุดๆเลย
แต่ตอนเขาอยู่สองปีอะผมก็ห่วง แต่พอเขากลับมาผมก็หมดห่วง
หมดห่วงอ่ะ
ก็คงเป็นเป็นเป็นความทรงจำที่ อาจจะเรียกว่าคงไม่มีวันลืมอะค่ะ ในชีวิต
ภารกิจสุดท้ายกับวันแรกของอิสรภาพวีระสมความคิดสิ้นสุดที่บ้านหลังนี้ บ้านที่มีนางวิไลวรรณสมความคิดผู้เป็นมารดาคอยต้อนรับลูกชายกลับบ้าน
นี่ เดินเข้าบ้าน
พี่สาว
ทักทายกับเขาแล้วหลายคน
แม้เรื่องราวของนายวีระจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่นายวีระและมารดารับรู้ได้ตลอดเวลาสามปีหกเดือนสามวันในเรือนจำเปยซอ แม้ช่วงหนึ่งปีแรกจะพบกับความทุกข์แต่ในที่สุดคำว่ามิตรภาพคือสิ่งที่ครอบครัวสมความคิดยอมรับว่าพวกเขารับรู้ถึงสิ่งนี้จากชาวกัมพูชา
ไปนอนอยู่ใน เรือนจำอ่ะ
ในคุก
ในคุกอ่ะเออนอนอยู่ในคุกในห้องสี่เหลี่ยมๆ
ในคุก เล็กๆมีมีมีสัตว์
อืมกับ
เยอะแยะ เหมือนสวนสัตว์ย่อม
ตอนก้าวประตูที่ขับรถออกจากตรงเรือนจำเปยซอพี่ตอนนั้นมันมืดหรือยัง
ๆเอ่อประมาณเอ่อหกโมงกว่าแล้วนะออกมาครับผมก็ไปไปบ้านของผู้คุมที่ดูแลผมมาตลอดสามปีหกเดือนสามวันนะสนิทกับเขามากเขาดูแลเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นองครักษ์ประจำตัวผมเลย
ค่ะ
นะครับเขาเพิ่งปลูกบ้านอยู่เขาก็ขอให้ผมไปเที่ยวบ้านเขาเพราะว่า ผู้คุมทุกคนเขารักผม
ค่ะ
นะ เราเหมือนเพื่อนเลยไปเยี่ยมบ้านเขานะครับเขาดีใจมาก <laughs> ครับเขาดีใจมาก
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผมก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ไปเลย
จริงเหรอคะอ่า
แล้วก็ท่านทูตก็นั่งรถตู้ตามไปรับผมที่บ้านเขา
อ๋อค่ะค่ะ
ก็ลงไปถ่ายรูปกับครอบครัวเขาครับผมมีความรู้สึกที่ดีนะครับกับประชาชนกัมพูชานะครับผมไม่เคยคิดว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นศัตรูอะไรกับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากเห็นเราอยู่กันนะครับ ด้วยความสงบนะครับเรามาร่วมกันพัฒนานะครับประเทศนะไปด้วยกันนะครับอะไรที่ มันจะเป็นการทำให้กระทบกับความสัมพันธ์ของประเทศเนี่ยผมว่าเราอย่าทำเลยครับนะ
ตอนนี้แม่ก็ขอบคุณ คนกัมพูชาที่แม่ไปนะเขาดูแลแม่ดีต้อนรับแม่ดีเลย
อืม
เป็นมิตรกับแม่
ค่ะ
มีความอบอุ่นมีความเป็นมิตรหมดเลยเพราะฉะนั้นในใจแม่แม่จะไปโกรธไปเกลียดใครไม่มีเลยนะคะ
แม้คดีเจ็ดคนไทยและอิสรภาพของนายวีระสมความคิดจะปิดฉากลงแล้วแต่ความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเช่นกันว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบ happy ending หรือจะเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ยังเป็นหนังยาวที่ต้องติดตามกันต่อ
อิสรภาพของนายวีระสมความคิดจบลงท่ามกลางความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่นายวีระคาดหวังว่าทั้งสองประเทศจะแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างสันติวิธี นี่คือ The Reporter ทุกเรื่องราวของข่าวกับนักข่าวตัวจริงกับดิฉันฐปณีเอียดศรีชัยพบกันทุกวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
เพราะเรโซ